เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคน หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทั้งร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้สบาย ไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเราตึง หรือเกร็งนะจ๊ะ ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ให้สบายสบาย ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบุญบารมีเรื่อยมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็ก บุญปานกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิด กระทั่งบุญที่ เราได้ตั้งใจฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย มารวมเป็นดวงบุญใสๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ นึกถึงดวงบุญนี้ ให้กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ที่ใสเหมือนกับเพชร ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใส เหมือนกับน้ำแข็งนะจ๊ะ อยู่ที่กลางท้อง บริเวณที่เรามั่นใจว่า เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ซึ่งเราเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7นะ ให้นึกถึงดวงบุญนี้ให้ต่อเนื่อง อย่างสบายสบาย ทำใจหยุด ใจนิ่งนิ่ง เบาเบา สบายสบาย อยู่ในกลางดวงบุญใสใส แล้วเราก็นึกถึงดวงบุญนี้เนี่ย ให้ค่อยๆขยายออกไป ครอบคลุม สมาชิกในบ้าน เพื่อนบ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ ครอบคลุมไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลก ให้ทุกคนในโลกนี้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากภัยพิบัติต่างๆมีความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แล้วก็นึกขยาย แสงสว่างที่เกิดจากดวงบุญนี้นะ ให้ไกลไปสุดขอบฟ้า เหมือนตัวเรากลมกลืนไปกับบรรยากาศ ไปยังจักรวาลน้อยใหญ่ หมื่นโลกธาตุ แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ทั่วภพทั้งสาม ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรเนี่ย ให้มี ส่วนแห่งบุญที่เราได้ บำเพ็ญมา ทั้งบุญล่าสุดที่เราได้ฟังธรรม สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย แล้วก็นั่งเจริญสมาธิภาวนานี้ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากทุกโศกโรคภัย พิบัติต่างๆ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว มีความสุข เป็นนิรันดร์ ขยายไปให้ทั่วถึง ให้นึกกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างสบายๆ